สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่สี่แล้วที่พี่หยีทาน เจลลี่คอลลาเจนนะคะ ก็คือจะบอกว่าเอ่อวันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกชัดเจนมากว่าผิวเราเนี่ยมันเริ่มแบบมันเป็น feel แบบเดิมแล้วอะมันเริ่มฟูแล้วก็เนื้อผิวตรงรูขุมขนช่วงเนี้ยแล้วก็ผิวโดยรวมอะค่ะมันเริ่มแบบมีความเนียนๆกลับมาแล้ว มันเป็นความเนียนๆที่เราโหยหามาสักพักใหญ่นะคะแล้วก็ช่วงนี้กำลังเร่งฟื้นฟูอยู่เนี่ยเมื่อเช้าเนี้ยคือเริ่มเห็นรอยสิวอีกแล้วคือแบบจะเป็นช่วงที่แบบสวยไม่เสร็จแล้วก็ต้องอดทนกับมันมากที่พยายามจะไม่เค้นไม่บีบไม่แกะเพราะช่วงที่ขาดคอลลาเจนไปนี่คือรู้เลยว่าแบบ พอเหมือนเราไปเค้นไปบีบมันนะมันทำให้มันเกิดรอยแล้วก็มันช้ำแล้วมันก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยหายช้ามากใช้แบบหลายขนาดนะแต่ว่าก็ดีขึ้นนะคะตอนนี้คือได้คอลลาเจนมาช่วยเนี่ยก็รู้สึกว่า มีความหวังที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยมันก็เริ่มแบบ คือเหมือนเนื้อมันอะมันจะแบบ smooth กับผิวเรามากขึ้นนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากเย็นๆเนี่ยนะคือแบบ คือกลิ่นมันยิ่งแบบชัดกว่าที่เราทานแบบไม่เย็นนะจะบอก มันทานอร่อยกว่าที่แบบไม่แช่เย็นอ่ะอืม ปกติพี่อีทานแบบไม่แช่เย็นดิฉันก็อร่อยแล้วนะเพราะว่า คือแบบขี้เกียจเพราะว่าตู้เย็นเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่วันเนี้ย ก็คือเราแบบเอ้ยคือเราอะทานสองซองก่อนนอนก่อนนอนซองหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าซองหนึ่งช่วงท้องว่างๆใช่ไหมเราก็เลยโอเคข้างบนเนี่ยอ่าก็ทานแบบปกติไปแต่ส่วนช่วงเช้าเนี่ยเราจะทานแบบเย็นๆมันอร่อยมาก ถ้าคนที่ฟีลเดียวกันที่แบบเราชอบทานขนม ชอบทานเจลลี่ชอบทานอะไรพวกเนี้ยเราจะรู้สึกแบบเออมันโอเคอะเพราะเรา เราทานแล้วเราเน้นเรื่องความสวยความงามด้วยใช่ไหมแล้วอันเนี้ยมันอร่อยด้วยแล้วมันทำเลยทำให้เรารู้สึกแบบ ยาวๆเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเราจะอร่อยกับมัน แล้วมันทำให้ สองซองไม่อยู่นะจ๊ะจริง